ใส่ตาสร้างไปเลยเนี่ย <laughs> โฆษณาปุ๋ยตาสร้างอยู่เลยเนี่ย <laughs> ต้องโฆษณาเอ็ดวูดได้แล้วหันหลังมาน่ะ <laughs> เสื้อได้สองโตสามโตเนี่ยไม่ได้แล้วไฟสั่งน่ะ เดี๋ยวสีหยังไม่ต้องสีส้มหรอวะ สีบ่เปลี่ยน
เดี๋ยวเสีย
ฮะ
เอามาให้แบบ
แล้วแต่ได้เบิด
แบบนั้นล่ะ ก็ไปเปลี่ยนอยู่แท้เลย
สี <laughs> ว่าแล้วสีขาว
สีเหลืองมันใส่ออกงานอยู่ดอก
ว่า นะคะช่วยอาจารย์เสริมให้สิริมงคลนะคะ สิบสองล้อ จะได้ออกลูกออกหลานเป็น สิบแปดล้อยี่สิบเอ็ดล้อไปเนาะ เอาหลายๆล้อ อันนี้ก็หกล้อ หกล้อนี่ป้ายแดงจนเป็นป้ายดำยับเยินหมดเลย หกล้อเขานี่ล่างคือพังคักแท้ ป้ายแดงได้เน่งบ่พอปีเลย
ได้ได้เวลาเจิมตอน
ได้เวลาเจิมเอาไปว่าล่มยับเยินหมดละ นี่ละ ดื้อหลาย
มันนี่แหละมันที่ดี
สาธุ อืม
อืมต่อไปก็ดีแล้ว ก็ดีซะละ เออต่อไปก็ดีแล้ว
<coughs> บาดเจ็บมาแล้วมันบ่
งานสละโชค อืม
ไปยังไงให้ ปลอดภัย ทำมาค้าขาย เอ๊ได้สีส้มคักเนาะสีบริษัทเลยสะใจแท้ ได้สีบริษัทเลยนะคะสีส้ม สีบริษัทเราส้มเขียวขาวนะคะ ตามเสื้อนั่นเลยส้มเขียวขาว
นี่คือ บอกว่าอันนี้เลย แต่มันก็นึกถึงขับพอดีแต่มันก็นึกง่ายด้วย พอ
วันนี้วันเกิดอิทนะคะก็ได้เลิกงาม ยามดีเอารถมาเจิมวันเกิดพอดีเลย เป็นความบังเอิญแบบนี้เฮ้ยไปเอามาวันที่สามเจิมวันเกิดหนูพอดีเลย เจิมวันเกิดพอดีเลย ที่วัดสับเพลงนะคะอิทอยู่ที่วัดสับเพลง เดี๋ยว ถือเมื่อยแล้วกัน ขอเป็นไม้ เมอร์ซิเดส ส่องทุกโมเมนต์ ถือให้หน่อย
ครับ
ส่องอาจารย์เพิ่นเด้อ
อาจารย์ลูก
อืม โอเคโอเคอันนี้ เออแต่ผมขึ้นวันแรกผมตุ้มไว้
ไม่ลูกศิษย์ ได้จะบอก ได้จะบอกนะ
เอ้ย ได้เขาว่าคักแท้
ว่าหลุดนะครับ
พวงมาลัยอะไรวะเนี่ย ไปดูได้พวง
ครับ
จ้ะ
มาลัยอะไรวะ
ฮะ
พวงมาลัยอยู่ไส
ก็นั่นดี
นั่นเนี่ย
เออ ผมออกมาเอ้ากูรถกูสองคันนี่หว่าเลยซื้อซื้ออันน้อยมาอันนึง <laughs> เลยเลยดันซื้ออันใหญ่เออเออเรียกหน่อย
ไปแจกของกันเลย แจกขึ้นหลายที
เดี๋ยวได้ปีนปีนหลายรอบบ่
ปีนหลายรอบ กันกันดำๆที่ผมปีนอยู่หรอก อันนี้เจ้าของดงย่างขึ้น ย่างลงสองขันเก้าลงว้ายทวนเลยกันเลยนั่นกัน
ทวนแล้วผม ผมมาแต่เกษตรเลยก็บนนู่นนะ
ขั้นสุดท้าย
นิ่งแล้วทีนี้
ลืม
ว่าถือ ถือมือเจ้าของแล้วมันสั่น
ลง
นี่ไม่สั่นแล้ว
ลงวันแรกในกลางเป็นกลางคืนนี่แล้วผมนะ
สูงบ่
เอามันลื่นไงเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเรามันบันไดเราไม่ไม่ถนัด มันมันเป็นบันได
หกล้อนี่ยังไม่ไม่สูงมากนะคะ
อ่า แต่คันนู้นมันสามขั้นนะ เป็นรอบเพิ่มกันอีกเรื่องหน่อยนะ
คนขับนี่ พิการไปแล้วนึงนะ
อืมนั่นแหละเอาละ อันนี้ไม่พิการแล้วทีนี้
อันนี้รอดปลอดภัยละ
อืม
อ่ะวันเกิดอิทนะคะ จะมีตัวไหนออกบ้าง แปดเก้า แปดเจ็ดเจ็ดสอง หรือว่าเจ็ดเจ็ดหรือว่าสามห้าหนึ่งในนี้ เพิ่นนะเพิ่นสิใบหวย
โอ้ใบหวย
<laughs> เพิ่นนะเพิ่นสิใบหวย
อันนั้นก็ออกเลยเด้นะตัวกลาง
แต่ไหน
ตัวกลางมันได้ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดออกเมื่อไหร่
อันนี้นายจะมาพี่
โอ้ยอยู่เมื่อเที่ยวที่เดียวนี่ละ
อันนี้นายจะมาพี่ได้มาน้องคือ
เออออกแล้วบอก
ปกติมาพี่เนี่ยเว้ยเกียรติหนึ่งอันนี้เกียรติสอง
ครับมันนั่นก็ไม่บอก
โอ้ แต่อายุมันก็หลายกว่าอยู่แล้วเด้อล่ะไอ้ มันออกแล้วบอกศูนย์เจ็ด
ใช่
ที่ผ่าน
แล้ว
โอ้ศูนย์
มานี่นะ
เก้าศูนย์เจ็ดใช่
เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย
หนึ่งมีนาเนี่ยนะ
ก็นั่นเลย
นั่น
หลายตัวเนาะตั้งสี่ตัวมันมันมีตัวถืออยู่
มันก็ต้องมีตัวถือกันได้แล้วเนี่ยศูนย์เจ็ดออกแล้วเนี่ย อ่าสิบหกสิบหกมีนาจะออกตัวไหน จะเบิ่งซะแล้ว ปะสิบอกหวยคือแม่น้ำหนึ่งบอก
ดูหน้าตัวเดียวกันนี่แปดเจ็ดเนี่ยแปดแปด
แปดเจ็ดแปดเจ็ดอันนี้แปดเก้า โอ้ได้เลยนะ แปดเจ็ดเจ็ดสองเลย
นั่นแหละนั่นก็นั่นก็แปดเจ็ด
ลุงบอกว่าถ้าเป็นเจ็ดสามมึงเอาไปคืนเลยได้ปะ มึงมาเจ็ดสามมึงขับไปคืนเลย ขอเปลี่ยนไม่เลย
จะได้มาต่อกันนี่ละ
อันนี่ก็เกียรติตัวนี้คือกันอยู่
เจ็ด
โอ้เจ็ด
เจ็ด
ค่ะเจ็ดเบิดเลย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง คันนี้นะมาเป็นน้องคันนี้มาเป็นอ้าย
อืม
อืม
มาก่อนเนาะ
เจ็ดสองมากกว่าเด้
เจ็ดสองมากกว่า
ว่าเพิ่นว่าท่านรถอยู่นี่ น้อยกว่า ยืนโดนบ่ได้เลย
มามุมไหนอีกเลยนะ
มาอ้น
ตามบ่ทันเลย ที่ยังไง
บ้านน้ำมันเลยครับ
อืม
อุ้มโดนโพด
อย่าให้เขาว่าอีกละอย่าให้เขาว่าอีกละเขาให้จ้องสิว่าอยู่ อย่าให้เขาว่าอีกละ <laughs> ให้ตะบอกเว้ยยังว่าอยู่ ต้นแจ้งนะคะเนี่ยมาฆ่าโมงเพิ่งเคยเห็นเบี้ยมาฆ่าโมง อาจารย์เอา ไม้มาปักไว้ เนี่ยใครจะถอยมาเหยียบ คืออย่างน้อยจะถอยมาก็เห็นไม้นะ เห็นไม้ โอ้ จะขอไปปลูกมั่งทำยังไงนี่ ฮะไอ้ สิขอไปปลูกแน่แห้งใด บ่นี่เด้มันสิตายเด้บ่มีไผเบิ่งเนี่ย ฮะ
ในมันย้ำนั่น
ไหนมันเนี่ย อาจารย์ ติดแต่ให้แล้วนะคะ
ในมัน
เตรียมเรียบร้อยแล้วสาธุ
ไปวางไว้บนไหนก็ได้ตัว
สาธุสาธุสาธุ อันนี้เพิ่มมาแล้วมาแล้วอาจารย์ได้ปีนอีกรอบนึงแล้ว
อาจารย์ต้องผิดอีกรอบหนึ่งเลย ผม
บันไดก็แห้งสูง
สามพันยังไม่ถึงเนาะ
สาธุให้ร่ำให้รวย
ป้ายทะเบียนได้ยังหรอป้ายทะเบียน
หากิน หวยออกซะแล้ว ออกแล้ว ผ่านมาเนี่ย
คุณเย็น
ศูนย์เจ็ด เอา
ออกมานี่เจ็ดหนึ่งเลย เจ็ดหนึ่งเลยศูนย์เจ็ดหนึ่ง ล็อกไปหรือเปล่า
สาธุให้ดังเกรียงไกลปังปังปัง
ล็อกแผลไปหรือเปล่า นี่นั่นคือหนังข้างๆ ระบบไฟฟ้า
ยายติดให้ขาดไหม
ลมไม่พอ ลมไม่พอสิ แกล้มก็ไม่เออ
ว่าบ่ปังเลยสะ
ไม่ปั่นแต่แรกไง
ว้าย
ลมมาติด ไฟแดดรู้เออลมไม่เต็ม
คือว่าปั่น คือว่าปั่นไว้ เดี๋ยวแล้วมันจะเต็มเมื่อไหร่สตาร์ทแล้วค่อยเต็มบ่
เออ สตาร์ทอีกประมาณเกือบสามนาทีอ่ะ นี่ก็เลย
โอ้ยคือบ่ฮู้
ตอนแรกวิ่งไม่รู้ว่าแกจะบีบแตรไงเพิ่ง
บีบดิ
ที่เพิ่งเห็นก็ตีบีบแต่
บีบดิไม่บีบไม่ดังดิบีบให้ดังให้ปังให้ร่ำให้รวย
จริงก็บีบ
อาจารย์มาเปลี่ยนไม้บ่ การทำพิธีเต็มที่เลย ให้รอดปลอดภัยให้คนขับขี่ปลอดภัย ให้คนอยู่บนถนนรถคันนี้ผ่านไปทางไหนทุกคนปลอดภัย อย่าได้มีอันตรายใดๆ ขอให้ความปลอดภัยของผู้ขับขี่ผู้ที่อยู่ใกล้ปลอดภัยเป็นหลัก เอามาค้าขึ้น ลูกศิษย์นะคะ อืม มาขอให้ปลอดภัยขอให้ร่ำให้รวย หนุนจุนเจือผู้อื่นได้ถ้าเราไม่รวยเราก็ ช่วยเหลือผู้อื่นไม่ได้
เวลาล้มมันรั่ว
ร่ำให้รวยเพื่อที่ช่วยเหลือจุนเจือผู้อื่นได้ วันเกิดอีทพอดี วันเกิดพอดีค่ะอาจารย์เมื่อนี้ วันเกิดหนูพอดีเลย คันนี้ป้ายแดงนะคะ ตัดสินใจซื้อสด คุ้มไม่คุ้มยังไม่รู้ แล้วก็เราก็สาธุสาธุสาธุ
อ่าเฮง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 
เฮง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  อาจารย์บีบแต่อีกจากเทือกกันเพื่อมันสิดังอีก <laughs> สั่ง สาธุอย่าบาป <laughs> ดังบีบได้แล้วยัง ใหญ่ขึ้นบีบอีกว่าดังอีกนะ ต้องดังต้องดัง ดังแล้ว <laughs> เอาดังดัง สองเจียสามเจีย ดังแล้วสาธุ สาธุ
อาจารย์ครับ
เอาหนูถวายได้ติ
ได้
บัวพี่ถวาย เอาพี่ถือกล้องให้หนู พี่ถือกล้อง ถวายแทนถวายแทน
ไปสะดวกสะดวก
ครับ
ค่ะสาธุ อาจารย์คะ อินทผลัมมันเป็นลักษณะอาหารเป็นยา ให้อาจารย์ฉันตอนเช้าก่อนอาหารก่อนฉันฉันอาหาร
ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวให้ลูกชายเขามาคุยให้ใด มันเป็นแบบคันเขากินถูกมันก็เป็นลักษณะอาหารเป็นยานะคะ มันให้พลังงานแล้วก็บ่บ่อ้วนบ่มีไขมันบ่มีหยัง <laughs> เดี๋ยวให้ลูกชายมาอธิบายสาธุค่ะ มีเวลาเข้ามาเลย <laughs> หนูก็ได้
เอาเอาเอา
ค่ะ มีเครื่องไม้เครื่องมือได้ครบแล้วค่ะ
เรามีเวลาเฮ็ดไปก่อน
ค่ะ
เราก็สิได้สบาย
ค่ะ
กำลังพัฒนากำลังปรับปรุง
ค่ะกำลังพัฒนากำลังปรับปรุงค่ะ โอเค
มีงานเฮ็ดดีแล้วล่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ สาธุค่ะ